Nissan ย้อนรอยความสำเร็จดั้งเดิม เปิดตัว Almera Sportech เพิ่มราคาน่ารัก วงเล็บไว้ว่าแล้วแต่ใครจะมอง การตอบรับของ All New Nissan Almera ในช่วงนี้ น่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น เพราะถึงแม้ทางบริษัทกำลังประสบปัญหา ชิปผลิตรถขาดแคลนเหมือนกับแบรนด์อื่น ๆ แต่ความโชคดีที่ Nissan พอจะมีสต็อกชิปในมืออยู่บ้าง ก็เลยสามารถเสิร์ฟรถออกมาได้ แต่อย่าเพิ่งดีใจไป ยังต้องจับตาดูอีกหลายเดือนว่า Almera จะสามารถทำยอดขายทรงตัว 2,000 คันต่อเดือนจนถึงสิ้นปีนี้ไหม แต่ไม่ว่าหนทางจะเป็นเช่นไร ทาง Nissan Thailand ก็ต้องดำเนินงานตามแผนงานต่อไป กลายเป็นว่าสิ่งที่ Nissan เคยจะเปิดตัว Almera N Sport ก็ดันมา cancel ตอนหลัง จนทำให้เราทำคอนเทนต์เกอร์มาแล้ว ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้หลอกลวง แต่เราไม่สามารถคาดเดานโยบายของบริษัทได้เลย จนกระทั่งพวกเขาก็ตัดสินใจเตรียมความพร้อมใหม่ โดยการเปิดตัว All New Nissan Almera Sportech ตามรอยความสำเร็จของ Almera Sportech ตัวที่แล้ว ที่สามารถสร้างยอดขายได้อย่างมั่นคง นั่นทำให้ตอกย้ำเลยว่าคนไทยชอบซื้อรถเล็กที่ตกแต่งสำเร็จรูปมาจากโรงงานมากกว่าเอามาแต่งที่หลัง เท่าที่ดูรายละเอียดดูเหมือนว่า Nissan Thailand ตั้งใจทำ Almera Turbo Sportech มากกว่าที่เราคิด เพราะมีการบวกอุปกรณ์หลายอย่าง แต่คิดมูลค่ารวมๆก็ประมาณ 20,000 บาท ขณะที่ Almera Sportech ตัวก่อนบวกราคาเพิ่มประมาณ 2-30,000 บาทเช่นกัน Nissan Almera Sportech จะไปอยู่กับเกรดย่อยที่ขายดีที่สุดก็คือเกรด V และ VL แตกต่างจาก Almera ตัวเก่าที่ขายออกแต่เกรด E ความเปลี่ยนแปลงของ Nissan Almera Sportech เวอร์ชันใหม่คือ กระจังหน้าแบบโครเมียมดำเงา กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ ดีไซน์ใหม่ตกแต่งด้วยสีเงิน กันชนหลังสีเดียวกับตัวรถ ดีไซน์ใหม่ตกแต่งด้วยสีเงิน ล้ออลลอยลายใหม่ขนาด 15 นิ้ว ปัดเงา กระจกมองข้างสีเงิน พร้อมไฟเลี้ยว สปอยเลอร์หลังสีเดียวกับตัวรถ ดีไซน์ใหม่ ภายในโทนสีดำเดินด้ายด้วยสีเทา พวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายสีเทา คอนโซลหน้าหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีเทา ตกแต่งช่องแอร์ด้านข้างด้วยสีเทาเข้ม และวัสดุ piano black หัวเกียร์หุ้มด้วยหนังเดินด้ายด้วยสีเทาเข้ม ในความคิดเห็นเพิ่มเติมโดยส่วนตัวของทางช่อง คิดว่าทางบริษัทน่าจะมีการเพิ่มรุ่นเบาะหนัง และมี Cruise Control ในรุ่นบนๆบ้าง ผมเชื่อว่ามันยังมีคนสนใจบ้างแหละ ถึงในอินเทอร์เน็ตจะบอกว่าแพงอย่างนู้นอย่างนี้ก็ตาม แต่ถ้ามันเพิ่มราคาอย่างสมเหตุสมผล ก็ย่อมมีคนซื้อ แต่น่าเสียดายว่า Almera Turbo คงไม่สามารถใส่ล้อ 16 นิ้วจากโรงงานได้ อันเป็นผลมาจากเครื่องยนต์เป็น port เทอร์โบไม่ใช่ DI Turbo อ้อแล้วน่าจะมีการแต่งสเกิร์ตด้านข้างเพิ่มมาอีกหน่อย เพราะตัว Sportech เดิมเนี่ยมีสเกิร์ตข้างมาให้ด้วย ส่วนจะมี Sportech ในเกรด E ไหม บอกได้เลยว่าถ้ายอดขายเกรด E ไม่ค่อยดีเท่ากับรุ่นบนๆ คงไม่มีตัว Sportech ออกมาแน่ๆ นอกจากว่าถ้าช่วงหนึ่งเกรด E ขายดีก็คงมีใส่มาให้ แต่พูดตรงๆว่า Almera Sportech ใหม่ จะทำหน้าที่เพิ่มยอดขายได้ดีขึ้นถึงเดือนละ 2,300 กว่าคันไหม ต้องจับตา เพราะมันแตกต่างจาก Almera Sportech ตัวก่อน ที่เป็นตัวขัดตาทัพหลังเจอยาริส 2013 ตีกระหน่ำ จนยอดขายลดลงไปเยอะ แต่ทว่ากลับเป็นตัวพลิกชีวิตให้ Almera ซีดานโฉมนั้น กลับมาเป็นที่น่าสนใจอีกครั้ง ด้วยยอดขายเฉลี่ยเดือนละ 1,400 คันต่อเดือน หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ